ถ้ารวมทุกแบรนด์เดือนหนึ่งประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย ใบ กระเป๋ามันมีมูลค่าที่ถ้าเป็นมือหนึ่งนะคะ ถ้าขึ้นแล้วบางยี่ห้อขึ้นแล้วคือไม่มีทางลง คนมาเรียนส่วนมากจะไปต่อยอดเป็นธุรกิจที่สองกันเยอะ กระเป๋าที่อยู่ตรงหน้านะคะ ถ้ารวมมูลค่าแล้วที่อยู่หน้าคุณเนี่ยประมาณสองล้านกว่าบาท มีใบเดียวเท่านั้นที่เป็นของแท้ ของปลอมมูลค่า ห้าแสน บาท ครูเฉลยนะคะ มีใบเดียวที่แท้คือใบนี้เลย ใบนี้ถ้ามูลค่าในตลาดนะคะ น่าจะอยู่ประมาณสัก แปดแสน ถึง เก้าแสน แล้ว แต่ทุกคนต้องตกใจแน่เลยว่าสามใบนี้คือปลอมเหรอ คือช็อก ครูก็ช็อกเหมือนกัน ครูเชื่อว่าถ้าครูถือกระเป๋าใบนี้ลงมาจากเบนซ์นะคะ ทุกคนต้องคิดว่าครูถือของแท้แน่นอน เพราะใบนี้ลูกค้าซื้อมาในราคา ห้าแสน บาทโดนไปสามใบ ใบละ ห้าแสน มูลค่าล้านห้า ของปลอมมันน่ากลัวมากนะ ตอนนี้ยิ่งกว่า ห้าจี อีกนะ ถ้ามองแบบนี้ไม่มีทางทราบ แต่ว่าถ้าวิเคราะห์ดีๆ เราจะต้องแบบมาเช็คภายในกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า material นะคะ ตัว material หรือว่าข้างในจะเป็นเรื่องของแบรนด์สแตมป์โลโก้อะไรแบบเนี้ย มันจะมีความแตกต่างชัดเจนระหว่างของแท้กับของปลอม ทีแรกเดิมทีเลยเราเป็นโรงเรียนสอนดูกระเป๋าแท้ปลอมมาก่อน จริงๆเรามีห้องเป็นจิตสาธารณะให้ลูกศิษย์ตรวจสอบได้ฟรี ซึ่งบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าได้อยู่ใน Facebook จะมีสมาชิกประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน ซึ่งครูทำจิตสาธารณะอยู่ถ้าใครอยากรู้ว่าใบนี้ที่ถือมา สี่ห้า ปีเป็นของแท้หรือของปลอมโพสต์ลงได้เลย เดี๋ยวครูจะไปช่วยตอบให้ เริ่มจากจุดตรงนั้นเราก็เลยมองคิดว่ามันเป็นโอกาสแหละ คือธุรกิจมันมันสร้างเป็นธุรกิจได้ แล้วยังไม่เคยมีใครทำ เราก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาว่ารับตรวจกระเป๋าไปเลย รับสอนดูกระเป๋าแท้ปลอมไปเลย อันดับหนึ่งตั้งแต่มกราถึงกุมภาก็คือ Hermes เป็น Hermes แล้วบอกเลยว่ารุ่น Constance เป็นรุ่นที่คนมาตรวจเยอะสุด ถ้ารวมทุกแบรนด์เดือนหนึ่งประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย ใบที่เราตรวจ คือเราจะมีทั้งตรวจออนไลน์แล้วก็ตรวจจากของจริงด้วย อันดับสองคือ Chanel อันดับสามก็จะเป็นพวก Louis Vuitton Gucci ตามลำดับไป ถ้าอย่าง Hermes ถ้าเป็นจากภาพแบบพวกนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าออกใบ ออกใบถ้าเป็น Hermes หนังแบบนี้จะเป็น สามพันห้าร้อย บาท ออกใบก็คือเป็นใบการันตีให้ว่าใบนี้แท้นะ แต่ถ้าเป็นการตรวจออนไลน์จะเป็นแค่การพิมพ์บอกเฉยๆ ถ้าเป็นหนัง exotic exotic ก็พวกหนังจระเข้ หนังนกกระจอกเทศ อันนั้นจะดูยากก็จะตรวจใบละ สี่พันห้าร้อย บาท จะแตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าราคาพื้นฐานก็หลุยส์วิกตองก็จะเริ่มที่ ห้าร้อย บาทอย่างเงี้ยค่ะ ราคาจะแตกต่างจากความยากง่าย ทำไมตอนนี้คนหันมาเล่นแบรนด์เนมกันเยอะมาลงทุนแบรนด์เนมกันเยอะมากกว่าที่จะไปลงทุนหุ้นหรือว่าลงทุนทองคำเพราะว่ากระเป๋ามันมีมูลค่าที่ถ้าเป็นมือหนึ่งนะคะถ้าขึ้นแล้วบางยี่ห้อขึ้นแล้วคือไม่มีทางลงถ้าเราเปรียบเทียบการลงทุนกับทองคำเนี่ยทองคำเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวลาขึ้นคือขึ้นหลักร้อยขึ้นห้าร้อยแล้วมีวันลงตามภาวะสงครามหรือว่าเศรษฐกิจโลกแต่กระเป๋าแบรนด์เนมมันจะไม่มีทางลงครูจะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอย่าง Chanel Classic นะคะเมื่อปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมขายอยู่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทผ่านไปประมาณครึ่งปีตอนนี้ขายอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณครึ่งปีขึ้นไป แปดหมื่น บาทมันเป็นเรื่องของการลงทุนคนก็เลยหันมาสนใจใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเพราะว่านอกจากที่เราจะสามารถใช้กระเป๋าได้แล้วบ่งบอกรสนิยมของเราแล้วก็เพิ่มมูลค่ากับตัวเราแล้วก็เพิ่มความภาคภูมิใจกับตัวเราแล้วยังสามารถลงทุนได้ด้วยเมื่อเราใช้เบื่อเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นมูลค่าเป็นเงินได้ แล้วก็บางทีก็ไวด้วยเพราะก็มีคนรอรับซื้ออยู่ การที่เราอยู่ตรงจุดนี้เหมือนเป็นผู้ตัดสินนะคะเป็นผู้ตัดสินว่าจะแท้หรือจะปลอมดังนั้นมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เสียผลประโยชน์หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เห็นไม่ตรงกับเราดังนั้นการที่เขาไปหา second opinion อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาคือเขาจะไม่เชื่อเราก็ได้แต่เราก็มีมาตรฐานการตรวจของเราโดยที่เรามีฐานข้อมูลที่เก็บสะสมไว้ เรามีตำราที่เราเปิดสอนอยู่ เราจะเปิดสอนหนึ่งวันตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งซึ่งก่อนเรียนจะมี test ก่อน test ก่อนเรียนเพื่อเป็นการวัดระดับความรู้ไม่มีผลต่ออะไรทั้งสิ้นแต่ว่าหลังเรียนจบเราจะมีการ test หลังจากเรียนจบให้ทำข้อสอบถ้าได้ไม่ถึงครึ่งของคะแนนเราจะไม่ให้ใบประกาศเพราะเราถือว่าทุกคนที่ได้รับใบประกาศเราไปเขาคงจะต้องไปใช้ประโยชน์จากใบประกาศเราในการซื้อขายหรือว่าไปขายกระเป๋าหรือทำให้โปรไฟล์ตัวเองดูดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องมีมาตรฐานในการต้องมีการทำข้อสอบก่อนที่จะได้ใบประกาศเรา วาไรตี้มากเกือบทุกสายงานอาชีพก็มีนักบินมาพร้อมกันสองคนเป็นนักบินต่างประเทศเขาบอกว่าอาชีพนักบินเริ่มรายได้น้อยเด็กสุดมีม สี่ บินมาเรียนมาจากไต้หวันเป็นผู้ชายด้วยคือคุณแม่บอกว่าเห็นว่างๆอยู่ก็เลยอยากให้ take course แล้วก็มีแอร์โฮสเตสสามคนมาเรียนพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็มีทนายทนายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียนเพื่อที่จะเอาไปประกอบข้อมูลในชั้นศาลเพื่อจะไปว่าความเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมอย่างเงี้ยก็มีค่ะศุลกากรก็มีตำรวจพยาบาลคนมาเรียนส่วนมากจะไปต่อยอดเป็นธุรกิจที่สองกันเยอะคือจริงๆมีธุรกิจหลักกันแล้วอย่างหมอก็มาเรียนนะคะคือหมอนี่เป็นเรื่องปกติมากในคลาสเคยมีหมอฟันหมอสูผู้ประกาศข่าวก็มีดาราก็มีเน็ตไอดอลมีหมด ครูแนะนำเลยว่านัดรับ เพราะว่าบางทีภาพไม่ตรงปก ไม่ตรงปกเขาอาจจะถ่ายภาพกระเป๋าอีกใบหนึ่งแล้วพอส่งมาให้เราอีกใบหนึ่งการนัดรับเป็นการตัดมิจฉาชีพไปได้ เพราะว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพจะไม่กล้านัดรับกับเราแล้ว ข้อแรกเลย ข้อที่สอง ก่อนหน้าที่เราจะรับกระเป๋าเราอาจจะมีการศึกษาก่อน อาจจะเปิดในเน็ตเดี๋ยวนี้มีคนรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ ว่ากระเป๋าแท้เป็นยังไง เราก็มาดูเทียบก่อน เราก็อาจจะดูเทียบตัว material หรือจุดแท้ปลอมจุดแตกต่างนะคะข้อที่สามเราอาจจะดูเรื่องอุปกรณ์ด้วย เพราะว่าโดยส่วนมากคดีนี้รุนแรงมากคือรับซื้อของโจร เพราะบางทีถ้าเขาเอามาขายโดยการที่เขาขโมยมาขายแบบนี้ พวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะไม่ค่อยมาด้วยเนื่องจากว่าบางทีขโมยมาก็ได้มาจากตัวกระเป๋าแบบนี้ เราก็ต้องดูพวกอุปกรณ์อื่นๆด้วยว่ามีมาครบหรือเปล่า